สวัสดีครับ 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 สวัสดีวันจันทร์นะครับผม สวัสดีวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับผม สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับ ผมทำธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ตรุษจีนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาในธีมแดงๆกันทั้งสัปดาห์นะครับรวมถึง template ต่างๆนะครับผมที่อยู่ในหน้าจอของท่านตอนนี้เนี่ยผมก็มีการให้ น้องๆของเรานะครับจัดการออกแบบใหม่ มันจะได้ไปล้อกับช่วงเทศกาลตรุษจีนกันสักนิดนึงนะครับผมโอเคสำหรับสัปดาห์นี้ที่ผมเปิดมานะวันจันทร์นะราคายังไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงไปจากวันเสาร์มากนะครับผมราคายังไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงมาก แต่ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันคร่าวๆนะครับผมประจำวันจันทร์ที่8 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมโอเคสำหรับช่วงเวลาที่ผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้กี่โมงแล้ว เที่ยง 35กำลังโค้งเค้งเลยที่บ้านเนี่ยกำลังโค้งเค้งเลยพอดีเมื่อตอนเช้าเนี่ยผมออกไปดูที่หน้างานมานิดหน่อยก็เลยไม่ได้มีเวลามาถ่ายช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ถ่ายเที่ยงก็เลยจะแน่นๆหน่อยโอเค เพื่อมิให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกับจังแถวๆนี้ก่อนเนาะเพราะมันอยู่ใกล้ๆเรา สัปดาห์นี้ผมจะบอกว่าพวกขวดเพกใสครับพี่พวกขวดเพกใสแบบนี้พวกขวดเพกใสเนี่ยยกตัวอย่างเช่นพวกขวดอย่างนี้ ขวดเอสน้ำดื่มใสๆแบบนี้นะครับผมวันนี้ถ้าเป็นพวกขวดเพกใสแบบนี้นะครับเป็นเพกใสเนี่ยมันจะตกอยู่กิโลกรัมละ6 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราต้องอย่าลืมนะครับผมที่จะแยกมันออกมาจากพวกพลาสติกรวมนะครับ พลาสติกรวม5 บาทเพกใสแบบนี้6 บาท6 บาทสำหรับพวกขวดเพกใสแบบนี้นะ สำหรับถัดมาที่ผมจะบอก ขวดเพกฟ้าแบบนี้ พวกขวดเพกฟ้าแบบนี้ผมจะบอกว่าวันนี้ผมรับซื้อแล้วนะพวกขวดเพกฟ้าเพกฟ้าในวันนี้ผมเนี่ยจะรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับสำหรับพวกขวดเพกฟ้าแบบนี้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญลืมไม่ได้เด็ดขาดผมจะบอกว่าฝาแบบนี้ ฝาอย่าลืมหมุนฝาออกมาแยกฝาออกมาขายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าแบบนี้มันกิโลกรัมละ1 บาทในขณะที่พวกฝาแบบนี้นะครับผมจะกิโลกรัมละ3 บาทนะครับเราจะต้องแยกออกมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็ต้องให้เด็กทำการแยกนะครับ โอเคมีเพกฟ้าซื้อแล้วเพกสีเขียวแบบนี้ก็ซื้อแล้วเพกเขียวแบบนี้กิโลกรัมละ1 บาทนะครับผมอย่าลืมแยกฝาออกมาเหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวไปเดินทางต่อข้างในดีกว่า สำหรับวันนี้เพกบอกไปแล้วเพกตอนนี้กิโลกรัมละ6 บาทนะครับถัดมาพวกน้ำมันพืชแบบนี้ น้ำมันพืชแบบนี้ ผมจะบอกว่าน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับห้ามเททิ้งเด็ดขาดเพราะผมจะบอกว่าพวกน้ำมันเก่าเนี่ยตอนนี้ราคามันโอเคแล้วนะมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะผมจะบอกว่าน้ำมันพืชเก่าเนี่ยตอนนี้ผมเนี่ยซื้ออยู่ปี๊บละ250 บาทน้ำมันพืชเก่าเนี่ยผมซื้ออยู่ปี๊บละ250 บาทนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการเช็คกับทางโรงงานให้ว่าราคามีปรับไหมเพราะว่าเหมือนเมื่อวานดูในไลน์แวบๆเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าอาจจะนะครับผมใช้คำว่าอาจจะนะอาจจะมีแนวโน้มปรับขึ้นนิดนึงแล้วนะครับผมสำหรับน้ำมันพืชเดี๋ยวผมจะเช็คให้ชัวร์ก็ถ้าเกิดว่าวันนี้วันจันทร์เนาะถ้าผมเช็คแล้วมันชัวร์มันเรียบร้อยปุ๊บ ถ้าเกิดราคามันขึ้นเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นให้แต่ถ้าราคายังไม่ได้ปรับขึ้นอะไรเดี๋ยวผมก็จะคงราคานี้ไว้ให้ก่อนนะครับผมโอเคอันนี้ผมพูดตรงๆเลยแล้วก็ผมจะบอกว่าเมื่อวานมี เป็นเพื่อนๆพี่ๆผมจากใน YouTube พี่โก้จากภูเก็ตที่โทรมาถามว่าอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันพืชอยากจะขอ connection ขอ contact ติดต่อหรือขอ contact กับโรงน้ำมันได้ไหมได้ครับพี่เมื่อตอนเช้าเนี่ยเก่งเนี่ยมีโอกาสโทรหากับเจ้าของโรงน้ำมันที่เก่งส่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพอดีเนี่ยเขาติดประชุมอยู่นิดนึงแล้วเดี๋ยวอัปเดตครับทราบข่าวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งพี่โก้กับทางภูเก็ตนะครับเพราะว่าพี่โก้บอกว่าตอนนี้เขาอยากจะทำรับซื้อน้ำมันพืชที่ภูเก็ตโอเคก็เดี๋ยวผมจะลองติดต่อประสานงานให้เผื่อได้ราคากันก็จะได้เป็นช่องทางกันนะครับผมที่ภูเก็ตก็จะได้สามารถ ซื้อขายน้ำมันพืชกันได้นะครับ ต่อมาตรงนี้ผ่านอะไรตรงนี้ผ่านกระป๋องเหล็กแวะสักหน่อยก็ได้ กระป๋องเหล็ก กระป๋องเหล็ก กระป๋องกาแฟเหล็กแบบนี้นะครับถ้าเกิดแม่เหล็กดูดติดนะวันนี้ผมเนี่ยจะซื้ออยู่กิโลกรัมละ4บาทแล้วก็ไอ้ห่วงตรงนี้จุกพลาสติกไอ้จุกอลูมิเนียมของมันด้านบนนะครับตอนนี้กิโลกรัมละ23บาทถ้าเกิดเราพอมีเวลานะครับผมว่าสามารถแกะแยกออกมาได้นะกระป๋อง4บาทไอ้ห่วงตรงนี้23บาทตัวนี้นะ23บาทตัวห่วงกระป๋องเนี่ยที่เป็นอลูมิเนียมนะสามารถแยกมาได้เลย แล้วก็ถัดมาคือจะเป็นพวก กระป๋อง อันนี้น่าจะมีคัดปนมาน่าจะเป็นลูกค้ามาขายคัดปนมาเดี๋ยวเราต้องให้เด็กเราแยกสักหน่อยเนี่ยกระป๋องอลูมิเนียมแบบนี้ ถ้าเป็นกระป๋องมิเนียมนะพี่วันนี้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่กิโลกรัมละ32บาท32บาท32บาท ถ้าเป็นกระป๋องอลูมิเนียมจะอยู่ที่32บาทนะครับผม32บาทแล้วก็ถ้าเป็นกระป๋องเหล็กเนี่ยจะอยู่ที่4บาทนะครับผมโอเคไปเดินทางต่อเดี๋ยวเข้าไปข้างในนู้นดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปในนู้นดีกว่า เนี่ยผมจะบอกว่าข้อดีของร้านผมนะถ้าเกิดลองสังเกตดูนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งคือร้านของเก่งเนี่ยข้อดีเลยนะของเราเนี่ยจะไม่มีพักกลางวันคือเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ไม่มีพักกลางวันสิแต่เราเนี่ยจะแบ่งพนักงานพักเนี่ยออกเป็น3เวลา3ช่วงก็คือแบ่งพัก 11:30 นแบ่งพักเที่ยงแล้วก็เที่ยงครึ่งพูดง่ายๆคือเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเอาของมาขายเราตอนช่วงเที่ยงแบบนี้ผมจะบอกว่าลูกค้าไม่ต้องรอติดเที่ยงนะผมจะบอกว่าช่วงเที่ยงแบบนี้คุณสามารถเอาขยะมาขายเราได้เลยนะครับผมเพราะว่าเวลาที่คุณเอามาช่วงเที่ยงเนี่ยเราก็มีพนักงานดูแลให้คุณนะรู้สึกว่ากะหนึ่งจะมีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ตอนช่วงเที่ยงเรามีพนักงานให้บริการอยู่ทั้งหมด7คนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยจะบอกว่าเอ้ผมแวะไปขายช่วงเที่ยงได้ไหมหรือว่ามันจะติดเรื่องเวลาทานข้าวไหมไม่ติดพี่มาได้เลยมาได้เลยช่วงเที่ยงแบบนี้ผมสามารถจัดการลงของให้ได้หมดไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค เมื่อกี้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาถามว่าน้องเก่งครับ สังกะสีเก่าถ้าไม่ใช่สังกะสีที่แบบว่าเป็นเมทัลชีทรับซื้อไหมสังกะสีเก่าแบบนี้พี่ สังกะสีเก่าสังกะสีเก่าผมจะบอกว่าผมรับซื้อครับผมสังกะสีเก่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะซื้ออยู่กิโลกรัมละ4บาทนะครับผมสำหรับพวกสังกะสีเก่าต่างๆนะครับ พวกสังกะสีเก่าอยู่4บาทเชือกสายรัดพลาสติกไหนๆก็ผ่านมาตรงนี้แล้วแวะสักหน่อยเชือกสายรัดพลาสติกแบบนี้ เชือกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามแต่สามารถขายได้หมดเลย เชือกสายรัดพลาสติกนะครับวันนี้เนี่ยจะอยู่กิโลกรัมละ2บาท กิโลกรัมละ2บาท เชือกสายรัดพลาสติกอยู่กิโลกรัมละ2บาท สามารถจัดมาได้เลยจัดมาได้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนิดนึงดีกว่า อันนี้จะเป็นกองเป่า กองเป่าเป็น HDPE เด็กๆกำลังทำการแยกสีกันนะครับ วันนี้สาวๆผมไปอยู่หน้าบ้านกันหมดเลย ระวังลื่นนะครับแม่นุก โอเค ผมจะบอกว่าพลาสติกรวมแบบนี้ พลาสติกรวมวันนี้นะครับกิโลกรัมละ5บาท หน้าร้านผมเนี่ยซื้อพลาสติกรวมเนี่ยแบบนี้นะรวมมาเลยนะพลาสติกเหนียวนะพลาสติกที่เป็นเบอร์ เขาเรียกว่าเบอร์2เบอร์4เบอร์5เนี่ยผมเนี่ยจะซื้อถ้ารวมกันมาแบบนี้ผมจะซื้ออยู่กิโลกรัมละ5บาท แต่ถ้าเกิดแยกแพ็คมาก็6บาท แยกพวกขวดน้ำดื่มโพลาริสมีไหมขวดน้ำดื่มโพลาริส นี่ พลาสติกรวม5บาทพลาสติกรวม5บาท แล้วก็จะมีเพค6บาท แล้วก็เป็นพวกขวดโพลาริสแบบนี้ แบบนี้ขวดโพลาริสแบบนี้ ขวดแบบนี้จะตกกิโลกรัมละ7บาทนะครับผมนี่แยกออกมาได้เลย ไปเดินทางต่อ
你平平安安五福临门，让你大吉大利过个新
กระดาษรวมให้หน่อยครับ ที่รักโฟกัสให้หน่อย กระดาษรวมแบบนี้ กระดาษย่อยกระดาษรวมสีแบบนี้ วันนี้นะครับผมเนี่ยซื้ออยู่กิโลกรัมละ3บาทนะครับผมสำหรับกระดาษย่อยกระดาษรวมสีแบบนี้กิโลกรัมละ3บาท นี่ รวมไปถึงพวกหนังสือเล่มด้วยนะหนังสือเล่มนิตยสาร magazine เนี่ย หนังสือเล่มนิตยสาร magazine แบบนี้ อันนี้ก็กิโลกรัมละ3บาทนะครับผมรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ3บาทสำหรับพวกหนังสือเล่ม magazine ต่างๆ โอเค เดี๋ยวไปเดินทางต่อดีกว่า กระดาษแข็ง กระดาษแข็งเมื่อเช้าเมื่อกี้บอกไว้ยังนะยังเนาะ โอเค กระดาษแข็งครับ กระดาษแข็งวันนี้อยู่กิโลกรัมละ5.20 บาทสำหรับพวกกระดาษแข็ง แล้วก็พวกกระดาษขาวดำแบบนี้ นี่ขาวดำแบบนี้ ขาวดำแบบนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเก่งซื้ออยู่กิโลกรัมละ5บาทสำหรับพวกกระดาษขาวดำแบบนี้นะครับผม กิโลกรัมละ5บาท โอเค เดี๋ยวไปเดินดูข้างหน้าสักหน่อย กระดาษทำลาย กระดาษทำลายสำหรับคนที่กังวลเรื่องเอกสารสำคัญ ผมจะบอกว่ามาได้นะ มีผมจริงๆเราก็มีนะ มีไอตัวเครื่องอันนี้อยู่ข้างหน้า เครื่องทำลายเอกสาร แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับผมที่เวลาเอาของมาทั้งคันเนี่ยเป็นสินค้าประเภทเดียวมาทั้งคันเนี่ยก็ขึ้นกิโลใหญ่ไปเลยพอวิ่งขึ้นกิโลใหญ่ปุ๊บข้อดีก็คือมันไวมากเลยเหมือนคุณเอาเหล็กมาทั้งคันแบบเนี้ยล้วนๆนะเหล็กล้วนๆแบบนี้นะวิ่งขึ้นกิโลใหญ่ไปชั่งรถหนักไปลงเสร็จแล้วก็กลับมาชั่งรถเบาโอเคครับฟุกเดี๋ยวขอจอดแป๊บนึง สำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านเนี่ยผมจะบอกว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าบริษัทผมเนี่ยมีบริการนะครับออกไปจัดเก็บแบบนี้นะครับอย่างนี้เป็นเศษเหล็กนะครับจากหน้างานไซต์งานก่อสร้างเนี่ยเราก็จะมีบริการออกไปจัดเก็บมาให้นะครับผมลูกค้าก็แค่รอรับเงินโอนอย่างเดียว ขั้นตอนง่ายมากคุณสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle นะครับ @cwrecycle แล้วก็ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถแบบนี้ แล้วก็จะจัดน้องๆทีมงานนะครับผมไปจัดการยกไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับ ลูกค้ามีหน้าที่แค่รอรับเงินโอนอย่างเดียว หรือจะมารับเงินสดที่ร้านก็ได้นะครับผมโอเค เชิญเลยพวกอย่าลืมใส่ข้อให้พี่นะ อันนี้ก็จะเป็นงานเศษเหล็กนะครับผมที่เพิ่งจะไปเก็บจากไซต์งานก่อสร้างมา ที่รักมาอย่างนี้นะ แก้วแดง แก้วแดงวันนี้นะครับแก้วแดงอยู่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับผมถ้าเกิดเป็นแก้วขาวเนี่ยจะตกกิโลกรัมละบาท 10นะครับผมโอเคสำหรับแก้วแดงแก้วขาวนะครับ โอเคเดินทางต่อดีกว่า อันนี้พวกลังเบียร์เบียร์ช้าง13ช้าง13ลีโอ10 บาทลังละนะลังละนะช้างลังละ13ลีโอลังละ10 บาทนะครับผมแล้วก็พวกชุมชนเนี่ยจะตกอยู่ลังละ ชุมชนเดี๋ยวก่อนนะผมดูราคาให้นะลังละ6 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นพวกชุมชนเล็กชุมชนเล็กมันเป็นขวดเขาเรียกว่ากี่ใบนะ24 ใบป่ะ มันจะตกอยู่ลังละ10 บาทแล้วก็ถ้าเป็นหงกลมเนี่ยมันจะตกอยู่ลังละ17 บาทพวกหงเนี่ยโอเคมากเลย อันนี้เป็นพวกอะไรเอ่ย อันนี้พลาสติกดำพลาสติกดำ นี่อันนี้เป็นเฟรมรถมอไซค์เนี่ยชัวร์เฟรมรถมอไซค์เนี่ยน่าจะเป็นเฟรม เหมือนเป็นบิ๊กสกูตเตอร์อ่ะเนี่ยผมจะบอกว่าที่ลูกค้าพี่ๆถามมาว่าเฟรมรถมอเตอร์ไซค์เก่าซื้อไหมหรือพวกอะไรพวกแบบบอสไอตัวถังรถมอเตอร์ไซค์ซื้อไหมซื้อนะครับผมซื้อนะครับอย่างไอตัวนี้รู้สึกว่าเนื้อเขาจะเป็นเนื้อเดี๋ยวผมดูให้นะ เป็นเนื้ออะไรเนี่ยผมไม่เดี๋ยวผมหาตัวเลขก่อน โอเคเป็นเนื้อตัว PP นี่ไงเขียนละเอียดไว้เลยถ้าสีดำแบบนี้เป็น PP ซื้อนะครับผมซื้อพลาสติกดำซื้อหมด มันเขียนไว้ถ้าเกิดมันจะมี PP แล้วก็จะมี ABS ต่างๆโอเคแวะมาตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่อันนี้จะเป็นพวกพลาสติกรวม พวกพลาสติกรวมพลาสติกรวมอย่างที่เราเคยบอกไว้ว่าตอนนี้พลาสติกรวมอยู่กิโลกรัมละ5 บาทนะครับผมพลาสติกรวมอยู่กิโลกรัมละ5 บาท แล้วก็พวกเหล็กบางแบบนี้ เหล็กบางเช่นเนี่ยไอแผ่นเขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นโครงแอร์เนาะพวกเหล็กบางพวกตะกร้าตะแกรงต่างๆนะครับผมจักรยานแบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยจะอยู่กิโลกรัมละ5 บาทนะครับ ไปดูข้างหน้ากันเดี๋ยวดูข้างหน้ากัน อันนี้พลาสติกรวมอันนี้เพก6 บาทพลาสติกรวม5 บาทขวดดีโดอย่างนี้กิโลกรัมละ5 บาทพลาสติกกรอบ พลาสติกกรอบยกตัวอย่างเช่นพวก ABS ต่างๆนะครับผมที่เป็นพลาสติกกรอบนะพลาสติกเนื้อแข็งนะเนื้อกรอบนะมันจะอยู่กิโลกรัมละ1 บาทวันนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้มีแยกอะไรกันบ้างเอ่ยเดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน
恭喜大家万事如意
อันนี้กำลังแยกขาวดำแยกเล่มอยู่นะครับถ้าเกิดเป็นขาวดำเนี่ยกิโลกรัมละ5 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราเคยบอกลูกค้าไป ว่าถ้าเกิดเป็นพวกสมุดหนังสือเนี่ยผมอยากให้ลองฉีกดูข้างในก่อนระวังรถนะครับอยากให้ลองฉีกดูข้างในก่อนว่าข้างในเนี่ยมันเป็นกระดาษสีขาวแล้วก็พิมพ์ด้วยหมึกสีดำหรือเปล่าถ้าเป็นกระดาษขาวพิมพ์ด้วยหมึกดำเป็นขาวดำอย่าลืมฉีกแยกปกออกมานะครับผม เชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ล็อกหนึ่งเลยพี่เชิญครับเชิญครับ นี่มาช่วงเที่ยงแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวติดเที่ยงเพราะของผมสามารถลงของให้ได้ตลอดไม่มีติดเที่ยงพักทานข้าวนะครับ ระวังโดนสายมอเตอร์ อย่าประมาทอย่าประมาท สำหรับเหล็กหนาหน้าร้านผมวันนี้เนี่ยผมเนี่ยเริ่มต้นซื้อนะครับตั้งแต่ที่กิโลกรัมละ8.50 บาทนะครับผมจนถึงที่10.50 บาทนะครับนี่ถ้าเป็นแผ่นเหล็กบางแบบนู้นหรือว่าเป็นพวกไอ้แผ่นเขาเรียกว่าประตูม้วนประตูแผ่นเรียกว่าแผ่นประตูม้วนอ่ะแผ่นบางตาถ้าเป็นแผ่นประตูม้วนแบบนี้มันจะตกอยู่กิโลกรัมละ5 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นเหล็กพวกนี้ถ้าเอามาขายหน้าร้านนะวันนี้นะได้ตั้งแต่ที่รู้สึกว่าจะได้ตั้งแต่9.50 บาทจนถึง10.50 บาทเลยตัวเนี้ย มาขายหน้าร้านนะครับมาขายหน้าร้านนะครับส่วนราคาที่ค่ายเก่งออกไปจัดเก็บให้เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ที่8 บาทนะครับผมจนถึงประมาณสัก9 บาทไม่เกินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นแบบอันนี้ก็เป็นรถของเราเพิ่งจะไปจัดเก็บเข้ามาก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดลูกค้าของเราเนี่ยไม่สะดวกนำขยะมาขายที่ร้านเนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะว่าผมเนี่ยมีบริการออกไปจัดการเก็บให้ถึงที่เรียบร้อยมีพนักงานทีมงานน่ารักแบบนี้นะครับไปจัดการขนให้คุณถึงที่ลูกค้าสามารถถ่ายรูปขยะ location มาได้เลยแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดการให้คุณเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็สำหรับท้ายคลิปนะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับที่อยู่ในพรีเมียร์นี้กับเรานะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเรานะครับไม่ว่าจะเป็นติดตามเราในเพจ Facebook หรือใน YouTube นะครับทั้ง Facebook และ YouTube คุณพิมพ์เหมือนกันได้เลย CW รับซื้อขยะรีไซเคิลเป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ Line แอดของเรานะครับผมเป็น @cwrecycle นะครับ @cwrecycle คุณสามารถกดติดตามเราไว้ได้เลยนะครับผมกดติดตามระวังนะครับหลบไปไหนก็ได้เชิญครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้างในเลยครับ สามารถกดติดตามไว้ได้เลยเพราะว่าผมจะบอกว่าวันนี้ใน Line Business เนี่ยผมได้ทำการเปิดฟังก์ชันโทรฟรีไว้ให้เรียบร้อยแล้วโทรฟรีหาเราได้เลยผ่าน Line Business ขั้นตอนนะครับง่ายมากเวลาคุณ add Line มาปุ๊บคุณกดตรงรูปโปรไฟล์เราใน Line นะครับผมแล้วคุณก็กดโทรหาผมได้เลยใน Line Business นะวันนี้มันสามารถโทรได้แล้วนะครับวันนี้เราเปิดฟังก์ชันโทรฟรีไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคแล้วก็สำหรับท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ติดตามกันมาตลอดทั้งคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพบกันในพรีเมียร์อีกทีหนึ่งวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์ผมจะมาทำ Facebook Live นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ